หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกขานะ อันนี้หกขานะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดฮะ ทำไมนี่แปดขา อันนี้แปดขา อันนี้หกขา หก แปด สี่สิบแปด หก เก้า ห้าสิบสี่ หกสิบ เป็นหกสิบ หกสิบ โอ้ย แล้วจะท่องสูตรคูณทำไมเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย งงไปกันใหญ่แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบเจอกับผม เอฟ ธัญนพ ตระกูลโชคดีเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงทีเด็ดกทมนั่นเองครับ ช่วงเวลาที่ดีๆนะครับ ที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปตามหาเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถนะครับ ของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมครับ เราจะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าเด็กๆที่มีพัฒนาการทางสมองที่ดีนะครับ เหมือนกับผมเนี่ยนะฮะ จะต้องเป็นเด็กที่ช่างสังเกต และก็ช่างจดจำนะครับ มีความจำที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับ และที่สำคัญพวกเขาเนี่ยจะชอบในการประดิษฐ์คิดค้นสรรสร้างสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา และลงมือทำด้วยตัวของพวกเขาเองครับ เหมือนกับเด็กชายเอฟธัญนพคนนี้นั่นเองครับการที่จะพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า สามารถเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจและสังคมได้นั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสิ่งอื่นใดนั่นก็คือประชากรของประเทศนั่นเองครับ ต้องเป็นผู้ที่พร้อมด้วยคุณภาพและศักยภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความก้าวล้ำทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรมที่ทันสมัย ประเทศไทยเราก็หวังไว้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นทางกรุงเทพมหานคร ภายใต้การบริหารงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมการเรียนการสอนการจัดกิจกรรมพิเศษ เพื่อให้เยาวชนนั้นได้สัมผัสได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ทั้งในและนอกห้องเรียนครับ
หนูชอบเรียนวิทยาศาสตร์ เพราะว่าได้มีการทดลองค่ะ ในการทดลองคุณครูก็จะถามคำถามเกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์หลาย ๆ อย่างค่ะ
ผมชอบเพราะ มีการทดลองมากมายต่างๆ มีทั้งเรื่องสนุก บางทีก็มีเรื่องเล่าแปลกๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากมายครับ
หนูชอบวิทยาศาสตร์เพราะทำให้หนูเกิดการสังเกต เกิดคำถามขึ้น พอเกิดคำถามเราก็จะหาคำตอบ พอได้คำตอบก็จะทำให้หนูพัฒนา ล่าสุดนะคะ ก็ได้มีผลงานประโยชน์ของทุเรียน หนูก็ได้เลือก หัวข้อเปลือกทุเรียนทำเป็นไวท์บอร์ด กลุ่มพวกเราก็ได้เอามาทำเป็นไวท์บอร์ดแจ้งข่าวสารจากเปลือกทุเรียนค่ะ
ทุเรียนนี่นะเนี่ยดูยังไงก็ทุเรียนแล้วมันกลายมาเป็นไอ้นี่ได้ยังไงเนี่ยทุเรียนแจกัน ไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมครับวิทยาศาสตร์นะครับถือได้ว่าเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งนะครับที่ทำให้คนเรานั้นรู้จักในการช่างสังเกต จึงได้มีโครงการนำร่องนักวิทย์น้อยขึ้นมาครับเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการเรียนการสอนและปูพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กๆร่วมกับหน่วยงานต่างๆมุ่งวางรากฐานการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนได้ฝึกนิสัยให้กลายเป็นคนช่างสังเกตรู้จักตั้งคำถามและค้นหาคำตอบด้วยตนเองอย่างมีระบบนั่นเองครับวัยเด็กจึงเป็นวัยที่เหมาะสมในการวางรากฐานและส่งเสริมให้เด็กๆนั้นมีทัศนคติ และทักษะพื้นฐานที่ดีด้านวิทยาศาสตร์เหมือนกับน้องๆจากโรงเรียนวัดนิมมานนรดีหนึ่งในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครแห่งนี้นั่นเองครับ <laughs> คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคืออีกหนึ่งตัวอย่างดีๆนะครับซึ่งการที่เรานั้นเน้นให้เด็กๆนะครับได้ลงมือปฏิบัติจริงผ่านกระบวนการความคิดเชิงวิทยาศาสตร์นะครับจะเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับพวกเขาครับโดยที่เด็กๆนั้นจะต้องรู้จักในการสงสัยหลังจากนั้นนะครับจึงตั้งคำถามหรือว่าสมมติฐานครับแล้วก็ลงมือค้นหาลงมือทดลองครับเพื่อที่จะได้มาซึ่งคำตอบนะครับซึ่งคำตอบของพวกเขานั้นจะต้องมีบทสรุปที่มีหลักฐานอ้างอิงได้นะครับแล้วก็สรุปได้อย่างมีเหตุมีผลครับซึ่งเด็กๆนั้นจะต้องนำกิจกรรมเหล่านี้นะครับมาผสมผสานกับการเรียนการสอนหลักตามหลักวิทยาศาสตร์ครับซึ่งพวกเขานั้นจะต้องนำมาบูรณาการนะครับและเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับพวกเขาครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับน้องๆนักเรียนนะครับโรงเรียนวัดนิมมานนรดีครับซึ่งพวกเขานั้นเก่งมากๆเลยนะฮะจากหลักฐานที่วางอยู่ตรงนี้ครับตามผมมาเลยฮะ นี่โอ้โหกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ ทำอะไรกันอยู่ฮะ
กำลังทำทดลองวิทยาศาสตร์อยู่ค่ะ
อ๋อทดลองงานวิทยาศาสตร์เหรอไหนบอกพี่หน่อยมันเป็นการทดลองชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าอะไรอันนี้
ชื่อว่าสักจ๋าปวกลาก่อนค่ะ
อะไรนะสักจ๋าปลวกลาก่อน
ค่ะ
อ๋อคือเข้าใจแล้วคือหมายถึงว่าต้นสักใช่ไหมไม้สักคือป้องกันไม่ให้ปลวกมากินไม้สักถูกไหมจริงเหรอแล้วทำยังไงอะ
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไง
ก่อนอื่นเราก็นำส่วนต่างๆของต้นสักค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือกิ่งใบดอกแล้วก็ผลนะคะมาหั่น
อ๋อ หลังจากหั่นเสร็จแล้วเอาไปปั่นใช่ไหม
ค่ะ
โดยเวลาปั่นนี่เอาไปรวมกันไหม
ไม่ค่ะเราปั่นทีละอย่าง
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็มาผสมกับน้ำกันนะคะแปดสิบมิลลิลิตรแล้วเราก็มาคน
อ๋ออ่ะ คนมาเดี๋ยวพี่ช่วยคนคนให้มันเข้ากันใช่ไหม
เสร็จแล้วเราก็เอามากรองน้ำออกค่ะ
โชะนี่อืม
ปกติเราจะก็จะเอามาหยดลงบนตัวปลวกเวลาทำการทดลองค่ะ
เนี่ยนะ เนี่ยนะพี่สงสัยมากเลยว่าเจ้าต้นสักเนี่ยทำไมมันถึงกันปลวกได้เป็นเพราะอะไรครับ
จากที่เราค้นคว้ามานะคะก็คือในต้นสักเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งชื่อสารเทคโทควิโนนนะคะ
อืม
มันก็เลยกำจัดต้นกำจัดปลวกได้แต่ทีนี้เราเอามาทดลองดูว่าอะไรดีที่สุดนะคะ
ได้จริงไหมสำหรับโครงการวิทย์น้อยในห้องเรียนเนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับพวกเราบ้างครับ
ก็จากการทำโครงงานนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือทำให้เราคิดเป็นทำเป็นรู้จักการแก้ปัญหาค่ะ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
คือเก่งกันขนาดนี้ต้องได้รางวัลมาแน่นอนเมื่อสักครู่นี้เห็นรางวัลเต็มเลยใช่ไหมรางวัลที่ได้มาเป็นรางวัลอะไรบ้างครับ
ก็เป็นถ้วยเกียรติยศจาก เอ่อมหาลัยที่ลาดกระบัง แล้วก็
อืม
ที่ของสมาคมวิทยาศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์ค่ะ
โอ้โหได้หลายถ้วยเลยนะไปทำการแข่งขันอะไรมาครับ
ก็หลายโครงงานอยู่ค่ะมีมีทั้งเกี่ยวกับเรื่อง
อืม อืม
ดอกสักแล้วก็เกี่ยวกับมีอีกหลายโครงงานเช่นเกี่ยวกับหน่อไม้เพื่อมากำจัดแมลงวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่ะมีอะไรอยากฝากถึงคุณลุงผู้ว่าใจดีไหมที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มารู้จักกับการทดลองวิทยาศาสตร์ดีๆแบบนี้ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่ามากนะคะที่ทำให้เราได้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้แล้วก็ ยังได้ทำการทดลองใหม่ๆอีกมากมายค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับนี่แหละครับคือผลงานนะครับของน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดนิมมานนรดีครับเป็นเพียงหนึ่งในผลงานหลากหลายผลงานของพวกเขาครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเด็กๆนั้นจะสามารถคิดค้นน้ำยากำจัดปลวกครับซึ่งปลอดภัยนะครับใช้แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้อีกด้วยครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะเป็นคนที่ช่างสังเกตมากๆและที่สำคัญพวกเขาลงมือทำและได้มาซึ่งน้ำยากำจัดปลวกที่ผมถืออยู่อันนี้นะครับคุณผู้ชมครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเด็กๆเหล่านี้นะสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันของพวกเขาซึ่งพวกเขานั้นนะครับจะมีสิ่งเหล่านี้ได้พวกเขาจะต้องมีคุณครูคนเก่งครับที่จะมาคอยเสริมสร้างนะครับแล้วก็ต่อยอดความคิดให้กับพวกเขาครับซึ่งแน่นอนครับคุณครูคนเก่งนั้นนะครับจะต้องผ่านการฝึกอบรมพัฒนานะครับเทคนิคและวิธีการสอนวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อที่จะมาถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับเด็กๆเหล่านี้ได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณครูนะครับของน้องๆนักเรียนคนเก่งที่โรงเรียนวัดนิมมานนรดีแห่งนี้ครับผม ไงครับผลงานพี่เอฟครับสุดยอดเลยไหมฮะ คุณครูครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับคุณครูครับผมสงสัยมากเลยครับถ้าเกิดผมอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีที่เก่งเนี่ยนะครับผมต้องเริ่มต้นจากอะไรครับ
อ๋อ ก็ต้องเป็นคนที่ว่าช่างสงสัย ช่างสังเกต
ครับ
เมื่อสังเกตแล้วพยายามเก็บข้อมูลให้ได้เยอะ แล้วก็เอามาทำการทดลองค้นคว้า
ครับ อืมครับผม
นะก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งได้ค่ะ
โอ้โหครับผมถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นนะครับในการเป็นเด็กช่างสงสัยนะครับด้วยคำถามนี้เลยครับคุณครูครับผมสงสัยมากเลยว่าตอนนี้นะครับทางโรงเรียนมีการนำเอาวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมาทำการถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆผ่านกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะ โอ้โห โรงเรียนนี่ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
อ่า กิจกรรมวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเราที่เราเสริมเข้าไปเนี่ยก็มีค่ายวิทยาศาสตร์โรงเรียนนี่เราจะจัดค่ายวิทยาศาสตร์ทุกปี
ครับผม อ๋อแล้วไปจัดที่ไหนยังไงครับ
อ่าก็จัดที่โรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
อ่า จัดที่โรงเรียนบ้าง บางทีก็จัดในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนเดียวกัน
ครับผม
อ่า เพราะว่าเราจะมีกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายก็กิจกรรมก็มี
แล้วกิจกรรมมีอะไรบ้างครับรายละเอียดของกิจกรรมครับ
เอ่อ ทักษะกระบวนการต่างๆของวิทยาศาสตร์
ครับผม
แล้วก็มีการทำโครงงาน
ครับ
โครงงานวิทยาศาสตร์นะ ฝึกให้เด็กทำโครงงาน
ครับ คุณครูใช้เทคนิคอะไรในการถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้เด็กๆครับ
อ๋อค่ะ เราก็จะใช้เทคนิคทางด้านกระบวนการวิทยาศาสตร์หมดเลย
ครับ ครับ
เริ่มตั้งแต่คือให้เขาเกิดปัญหา พอเขาเกิดปัญหาปุ๊บ เขาเกิดความสงสัย
ครับ
อ่า เราก็จะใช้บอกทักษะสังเกตเลยค่ะ ให้นักเรียนสังเกต อ่า สังเกตคาดคะเน
ครับผม
นะสร้างสมมติฐาน
ครับ
อ่า แล้วก็ลองทดลอง
ครับ
อ่า ช่วงทดลองเนี่ยเขาจะชอบมากสนุก
ครับ สำหรับประโยชน์นะครับที่เด็กๆจะได้จากการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยคืออะไรครับ
ประโยชน์นี่ได้มากเลยนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยได้คิดเป็น
ครับผม ครับ
ทำเป็น นะโดยที่เราไม่ต้องไปชี้แนะเขาเพราะเด็กสมัยนี้ไม่ชอบการชี้แนะแต่เขาจะชอบลองผิดลองถูกของเขาเอง
ครับ ครับผม
นะแล้วก็สามารถที่จะนำวิธีนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาเอง
ครับคุณครูมีอะไรอยากฝากถึงคุณลุงผู้ว่าใจดีไหมครับที่ทำให้เด็กๆนั้นได้รับโอกาสดีๆในการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมมากขึ้นครับ
ค่ะก็อยากจะแบบขอขอบพระคุณท่านผู้ว่ากทมนะคะที่ส่งเสริมโครงการดีๆอย่างนี้อยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ตลอดไปและอยากให้มีโครงการอื่นๆเนี่ยเกิดขึ้นอีกค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณครูมากๆครับที่มาแนะนำนะครับให้ผมได้รู้จักกับวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมแล้วก็รู้จักดีมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดกทมแล้วนะครับสัปดาห์หน้านะครับกลับมาติดตามกันใหม่ครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปค้นหาเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยกรุงเทพมหานครเพราะเรารู้ดีว่าการศึกษาสร้างคนคนสร้างชาติ